ทำยังไงให้คุณเห็นคุณค่าตัวเอง ให้เราพูดว่าเราเห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยใครก็พูดได้ แต่รู้สึกแบบนั้นจริงๆเนี่ยยาก เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เกิดมาบ้านรวย เราไม่ได้เกิดมามีพร้อมทุกอย่าง เราเลยไม่ค่อยนับถือตัวเอง คุณคิดไปเองนะคุณรู้เปล่า คุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่เวลาที่คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยมันมีแค่เหตุผลเดียวก็คือ คุณต้องไม่เคยเก่งเรื่องนั้นมาก่อน แต่ถ้าวันนี้เกิดมาแล้วนิดหน่อยเก่งเลย นิดหน่อยจะคุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับมัน จนไม่เห็นคุณค่าสิ่งนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามบางอย่างที่เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรก อย่างออนไลน์นี่หน่อยก็ฝึกใหม่เหมือนกัน เพราะมันเพิ่งมีถูกไหม <laughs> มันก็ต้องฝึกใหม่ใช่ไหม แต่พอเวลาผ่านไปแล้วเราเก่งขึ้นน่ะ นั่นแหละเราถึงเห็นคุณค่าตัวเอง ไม่มีทางที่คน perfect จะเห็นคุณค่าตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เขาเคยชินกับความ perfect นั้น แต่จำไว้การที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยมันจะมาจากการที่คุณได้ทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ มันจะมีช่วงที่ผ่านความยากลำบาก ผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณต้องสู้ แล้วคุณผ่านมันมาได้ มันไม่ต้องผ่านมาแบบดีเลิศร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าบางทีผ่านมาดีเลิศร้อยเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะไม่เห็นคุณค่ามันก็ได้นะ เพราะมันง่ายเกินไป อะไรที่มันง่ายเกินไปคุณไม่ค่อยเห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองก็คือ ให้คุณนับในสิ่งที่คุณเคยทำมาในชีวิตว่าตอนที่คุณทำไม่ได้คุณรู้สึกยังไง แล้ววันนี้คุณทำได้ คุณรู้สึกดีกับมันแค่ไหน เราจะเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อ เรารู้ซึ้งถึงความยากลำบากของสิ่งนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมทำไมโลกถึงไม่ให้ทุกคนรวย เพราะคุณลองนึกภาพถ้าวันนี้คุณเกิดมาบนกองเงินกองทอง คุณเห็นคุณค่าของเงินป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณควรขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำที่ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมคุณจะมั่นใจได้ มีแค่อย่างเดียวคือคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองได้ ต่อเมื่อคุณเห็นว่าตัวเองดีขึ้น คุณจะเห็นว่าตัวเองดีขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง จากเก่งไม่เก่ง เปลี่ยนไปทุกอย่างในทางดีขึ้น คุณถึงจะเห็นคุณค่าตัวเอง เพราะตัวเองเปลี่ยนในทางดีขึ้น แล้วความมั่นใจมันเริ่มมา แล้วความมั่นใจมันจะยิ่งทวีคูณอีกถ้าคุณทำมันด้วยตัวคุณเอง แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งดีๆต่างๆ มากมาย ถ้าคุณไปถึงตรงนั้น บอกหน่อยสิ อะไรที่คุณรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองบ้าง อะไรที่คุณตอนแรกทำไม่ได้ ทุกวันนี้ทำได้แล้ว แล้วรู้สึกดีกับตัวเองบ้าง บอกหน่อย